วัสดีครับวันนี้ก็ผ่านมาผ่านไปนะครับเราอยู่กับตู้เย็นนะครับเอ่อ TOSHIBA นะครับผมจะเขียนชื่อรุ่นไว้ที่หัวข้อนะครับผมก็มารีวิวง่ายๆสไตล์ซื้อมาผ่านมาผ่านไปนะครับซื้อมาใช้งานนะครับก็เป็นตู้เย็นขนาด ก็เป็นขนาดเอ่อ หกจุดสี่ คิวนะครับยังไงรายละเอียดก็เขาจะแถมคู่มือมาให้ถ้าเพื่อนๆซื้อมาก็ลองรบกวนดูที่คู่มือนะครับรายละเอียดอีกทีนะครับก็เรามาดู ง่ายๆสั้นๆนะครับ ก็ในตัวตัวช่องนะครับช่องเอ่อแช่แข็งข้างบนก็มีอยู่สองช่องนะครับไว้ใส่พวกของนะครับแล้วก็ผมก็แช่แล้วนะฮะอันนี้เป็นกระจกนะครับตรงนี้เป็นกระจกนะครับยกได้นะฮะ ส่วนชั้นรองลงมาก็เอ่อพวกแช่แช่เอ่อเนื้อสัตว์หรือแช่แข็งต่างๆนะครับผมก็มีปุ่มปรับนะครับ เอ่อเลือกได้นะครับว่าจะให้แข็งมากแข็งน้อยปริมาณน้ำแข็งนะครับเย็นเกินไปหรือ เออนะครับปานกลางนะครับก็เลื่อนได้นะครับผม แล้วก็ในส่วน ชั้นที่สองนะครับผมชั้นที่สองชั้นล่าง เอ่อข้อสังเกตนิดนึงก็คืออาจจะต้องก้มนิดนึงนะครับเพราะความสูงเอ่อไม่สูงมากนะครับเวลาเปิดอาจจะต้องก้มลงมานิดนึงหรือนั่งยองๆนะครับ ถ้า เอ่อไงลองดูตัวตู้เย็นอีกทีนะครับถ้าเป็น เอ่อผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะก้มลำบากหน่อยนะฮะ แต่ถ้าเป็น เอ่อธรรมดาก็โอเคนะครับผม ก็ดูนะครับตัวนี้เป็นกระจกนะครับ สังเกตนะฮะเป็นเอ่อเป็นพลาสติกใสนะครับผมขออภัยครับผมก็สามารถเปิดปิดเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้มีเอ่อชื่อรุ่นบอกแล้วก็รายละเอียดนะครับสวิตช์เปิดปิดไฟแล้วก็มี ปุ่มปรับนะครับอุณหภูมิข้างในอีกทีนะฮะผมเห็นไหมครับข้างใน มีปุ่มปรับนะครับเลื่อนแล้วก็ไฟตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นกระจกนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับไว้แช่ผักฮะผักผลไม้ เอ่อแล้วแต่ครับเอ่อปุ่มตรงนี้ถนัดดี รูปทรงน่ารักนะครับแล้วก็ตรงนี้มีช่องเอ่อแช่ไข่ไก่นะครับ แช่ไข่ไก่เอ่อครบเลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ ช่องอีกที่เก็บของนะครับ ก็ สวยงามครับผมมือจับถนัดนะครับ จับถนัดเปิดปิดกระชับนะครับง่ายช่องนะครับ เก็บ นะครับผม รูปร่างส่วนเดี๋ยวดูด้านหลังเครื่องนะครับผม ด้านหลังเครื่องนะครับก็มีตัวกั้นนะครับมีที่ละลายน้ำแข็งนะครับเอ่อข้อสังเกตนิดนึงจะมีสายดินมาให้เราต่อเองนะครับสายดินจะอยู่ตรงนั้นนะครับไงเพื่อนๆซื้อมาก็ต้อง เอ่อต่อสายดินนะครับอาจศึกษาเพิ่มเติมจากช่อง YouTube ทั่วไปหรือถ้าเราไม่ถนัดก็ให้ช่างมาติดต่อติดตั้งสายดินอีกทีนะครับยังไงตู้เย็นก็ควรติดตั้งสายดินให้เรียบร้อยนะครับผมส่วนด้านตรงนี้ก็จะมีพวก คิว อาร์ Code Service อยู่นะครับมี Barcode นะสัญลักษณ์โลโก้ต่างๆนะครับประหยัดไฟเบอร์ห้านะฮะ ก็รีวิวผ่านมาผ่านไปครับวันนี้ง่ายๆสั้นๆนะครับสำหรับผู้ที่สนใจ ตู้เย็น TOSHIBA นะครับ หกจุดสี่ คิวนะครับ ถ้าผิดพลาดในเรื่องสเปคไงรบกวนเพื่อนๆช่วยดูในคู่มืออีกทีนะครับผมก็รีวิวทิ้งไว้นะครับเผื่อใครสนใจนะครับก็ สูงความสูงราวๆ เอ่อความสูงโอเคครับผม ความสูงโอเคเลยไม่ไม่สูงมากแล้วก็ไม่ใหญ่มากขนาดกระทัดรัดนะครับ ในสำหรับคนที่มีพื้นที่ในห้องนอนคับแคบนะครับผมแล้วก็ อาจจะมีตรงส่วนของก้มเนี่ยอาจจะต้องดูนิดนึงนะครับสำหรับผู้สูงอายุแต่ก็คนปกติธรรมดาทั่วไปก็โอเคครับใช้ได้นะฮะ โอเคครับก็เดี๋ยวขออภัยครับก็รีวิวผ่านมาผ่านไปนะครับทิ้งไว้นะครับสำหรับคนที่สนใจจะซื้อตู้เย็นใหม่ของ TOSHIBA นะครับก็วันนี้ขอขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม